สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องถาจอห์นสันและนี่ก็คือรายการอะไรนะเหรอไม่มีครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมอาจจะงงนะครับว่าทำไมวันนี้พี่ถาเปิดตัวไกลจังครับพี่ปีใหม่อ่ะเราก็ต้องกลายเป็นคนใหม่เว้ยอะไรอะไรมันก็ต้องใหม่ขึ้นนะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพูดการใช้ชีวิตความรักการเงินและที่สำคัญที่สุดนะครับคนเราอ่ะเวลาเราจะพบปะเจอใครเงี้ยเขาก็มักจะมองเราที่ภายนอกใช่ไหมเพราะฉะนั้นภาพลักษณ์นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองครับคุณผู้ชมก็อาจจะเคยชินกับการแต่งตัวของผมแนวนี้นะเสื้อยืดกางเกงขาสั้นอาจจะแบบเท่ๆดูแบดบอยหน่อยแต่ว่าปีใหม่ปีนี้ผมจะทำการเปลี่ยนแปลงตัวเองเว้ยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนโฉมตัวเองเดี๋ยวนี้แหละ1 2 3ไป สวัสดีครับผมถาจอห์นสันเองนะครับวันนี้นะครับอาจจะมาในลุคที่แบบว่าเรียบร้อยนิดนึงทั้งกิริยาท่าทางวาจาต่างๆรวมถึงการแต่งตัวนะครับอาจจะยังไม่ค่อยชินกันมากเนาะเดี๋ยวกลับไปนั่งเดิมดีกว่านะครับ ปึ๊บนั่นแหละครับผมก็เป็นชุดสูทของผมนะครับเป็นไงมันดูดีมีระดับไหมครับน้องๆมันเป็นเหมือนไอ้ถาเวอร์ชั่นแบบอัปเกรดแล้วครับทุกคนดูพรีเมียมอ่ะดูไอ้ที่นี่แบบเอ้ยมันมีความน่าเชื่อถือครับทุกคนครับแต่คลิปเนี้ยมันก็อาจจะดูน่าเบื่อไปถ้าแบบว่าอะไรเนี่ยพี่หนูสารอคลิปพี่ตั้งนานพี่ทำคลิปอะไรหนูดูเนี่ยแค่พี่มาเปลี่ยนแปลงตัวเองแค่นี้เหรอคอนเทนต์มึงกากกว่าไอพี่ถามันก็คงจะไม่ใช่ถาจอห์นสันนะครับให้ดูการเปลี่ยนแปลงตัวเองแค่นี้เพราะฉะนั้นนะผมมี10พฤติกรรมแต่งตัวโมโลมอซออมอตะแมะ VS แต่งตัวดูดีมีระดับไอ้ถาคนเดิมกับไอ้ถาคนใหม่เนี่ยมันมีพฤติกรรมแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดนะครับคุณผู้ชมครับผมคลิปนี้มันจะได้ดูแบบว่ามีอะไรนิดหนึ่งนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวแบบว่าไอ้เหี้ยอะไรเอ้ยมาเดินชุดสูทให้กูดูก็ได้เดินแคทวอล์กตึ๊บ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 แค่นี้ก็จบแล้วนะครับมันไม่ใช่เว้ยโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมไป กดถ่ายอ่ะอ๋อถ่ายแล้วใช่ไหมสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าช่องถาจอห์นสันและนี่คือรายการ อยากเป็นอ๋อ นี่คือรายการอยากเป็นเด็กบอร์ด EP ที่EP นั่นแหละครับทุกคนใช่เลย แล้วอะไรต่อพูดอะไรต่อวะ สวัสดีครับผมถาจอห์นสันนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาทำการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกิริยาท่าทางหรือว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งตัวนะครับเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนจากถาคนเดิมเป็นถาคนใหม่ในปี 2021 ครับคุณผู้ชม กับข้าวครับกับข้าว กับข้าวครับกับข้าว กับข้าวครับกับข้าว
The Fun Factory.
กับข้าวครับกับข้าว เจ็บอ่ะ โอ้ตลกเป็นบ้าเลยเนี่ยอุ้ย ถามจริง <laughs> อยากจะขำดังจังเลยแต่ว่ากลัวเสียมารยาทนะครับ ตลกคำพูดตัวเองเมื่อกี้ <laughs> อยากจะขำดังจังเลยแต่กลัวเสียมารยาทนะครับมันทำไมมันพูดออกมาได้ไงวะมันพูดดีกับพูดกันเงี้ยเหรอ
มันดูเฟกอะ
แมว แมวเล่นหน่อยพี่วิทย์เล่นหน่อยแมวแมวลุกขึ้นมา ลุกเอ้ยไอ้ เจ็บอ่ะ คุณแมวครับ คุณแมวเดี๋ยวช่วยมาตรงนี้หน่อยได้ไหมครับ มาเลยครับโดดเบาๆนะครับคุณแมว ชึบโดดเลยครับ คุณแมวครับ โดดเลยครับ คุณแมวครับพร้อมยังครับโดดได้เลย1 2 3เอ๊ โอ้คุณแมวน่ารักจังเลยครับ เกือบล้มเลยเรา ปา ไอ้มันคือปา ปาหยุดดิปาหยุดไอ้ปาหยุด คุณปานี่นะไม่ทราบมาทำอะไรครับเนี่ยโอ้ยคุณอย่ามาแถวนี้สิครับ <laughs> ตลกเป็นบ้าเลยนะคุณเนี่ยใจเย็นนะครับ <laughs> คุณปาขออภัยนะครับที่หัวเราะเสียงดังไปหน่อยขอโทษทีนะครับแต่ว่าคุณตลกจริงๆนะครับเนี่ย <laughs>
ก็จบไปแล้วนะครับคุณผู้ชมสำหรับ 10 พฤติกรรมไอ้ถาคนเดิม vs ไอ้ถาคนใหม่นะคุณผู้ชมเป็นไงบ้างฮะพอเราปีใหม่เงี้ยเราก็ต้องมีอะไรที่มันแบบว่าดีๆเข้ามาในชีวิตบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งตัวไลฟ์สไตล์หน้าตาทรงผมอะไรต่างๆมันต้องเปลี่ยนแปลงตาม step ครับทุกคนเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามในช่องถาจอห์นสันด้วยนะครับลงคลิปทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา 5 โมงเย็น
นั่นแหละครับผมตามนั้นเลย
ฝากกลุ่มใน Facebook ด้วยอยากเป็นเด็กบอร์ด TJS ก็สามารถเข้ามาร่วมพูดคุยกันได้นะครับ
โอเคครับผมก็ขอบคุณน้องถาคนใหม่ด้วยนะครับที่ช่วยมาเพิ่มสีสันให้กับคลิปนี้ให้คลิปนี้มันดูมีอะไรมากขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย well เอาหวัดดีดิไว้สวยหน่อย
นะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ไว้มันสวยหน่อย นั่นแหละโอเคครับผมแล้วเจอกันครับ